สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมเทพPGกันเหมือนเดิมนะครับเนาะมาจัดให้กันเลยจัดดอกนี่ก็เป็นแบบดอกง่ายๆกันเลยครับผมมา เว้าแล้วก็ไปกันเลยครับผมมาดูครับวันนี้ก็มาอยู่กับหนังสืออียิปต์กันนะครับเนาะทุน600ครับผมมาขอขยับ bet กันก่อนละกันนะจ๊ะมา ไปที่ bet 30ครับปิดเทอร์โบครับไม่ต้องเปิดครับไปเรื่อยๆกันเลยจะเน้นเรื่อยๆครับผมมา เร่งรีบบ่ได้ครับผมมันบ่ไหวมันบ่ไหวเราต้องไปเรื่อยๆแบบนี้ละจ้ามาดูกันครับมันเป็นจังไดดองนี่มาแบบนี้ก็สวยงามพระรามแปดเราดีมีวายแบบนี้ว่ายังไงครับ มันก็ต้องไหลเงาๆกันอยู่แล้วจ้าแบบนี้ของเราทั้งนั้นครับ252ครับมา ได้ลุ้นต่อกันยาวๆครับแบบนี้ครับเต็มหน้ากระดานครับ237ครับโอ้โหสุดจัดปารัดบอกครับของแท้แม่ปาน้องครับผมมา ต่อกันไปเงาๆกันเลยครับผมแบบนี้โอ้โหเงียบจ่อยครับผมมารางวัลก้อนโตจัดมาครับ613ครับไม่ธรรมดาครับสุดจัดปารัดบอกครับผมมา แป๊บเดียวครับได้มา1,100แล้วครับผมมาสู้ต่อกันยาวๆกันเลยครับ มันเป็นจังไหนดอกนี่มันเป็นจังไหนโอ้โหมาแบบนี้ก็เสร็จเราดีครับผมโอ้โหเคมาแบบนี้ก็เสร็จเราอีกเหมือนเดิมจ้ะโอ้โห มีแต่ของดีๆครับหน้านี้โอ้โหอีกแล้วครับผมได้แต่ฉากไปฉากมายังไงล่ะหนังสืออียิปต์ขอเถอะนะดอกเดียวเท่านั้นโอ้โหน่าเสียดายเนาะครับเนาะ เอามาครับได้ลุ้นต่อกันไหมได้ลุ้นต่อไหมตอนนี้ยังไงยังไงโอ้โหเงียบจ่อยแล้วจ้ะ มันเงียบจ่อยครับขอเปิดเทอร์โบจักหน่อยละกันนะจ๊ะ ขอเปิดเทอร์โบจักหน่อยละกันนะจ๊ะมันเงียบจ่อยแล้วจ้ะมันเงียบจ่อยแล้วจ้ะมันจะเป็นจังไหนวะ มันจะเกินใจเรานี่ครับเนาะจัดมาแบบนี้ดิโอ้โหจัดมาเรื่อยๆแบบนี้ดิ ได้ลุ้นต่อกันยาวๆกันเลยจ้าโอ้โหลูกตาลูกตาลูกตามาดิ มันฉากไปฉากมาแบบนี้แล้วเรา มี10ได้ลุ้น10ครับโอ้โหน่าเสียดายครับต่อกันยาวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ยดอกนี้จัดมาจ้าดอกนี้จัดมาจ้า ว่าจังไหนละจ้าดอกนี้ พอได้ต่อชะตาชีวิตไปเรื่อยกันเนาะครับเนาะจัดมาจ้าดอกนี้เป็นของเฮาแล้วจ้า120ครับผมยังไงได้ต่อยาวๆกันบ่ละโอ้โหมาจ้าได้ต่อยาวๆกันไปจ้า360ครับมีวายมาอีก2ดอกต่อชะตาชีวิตไปเรื่อยๆนะครับมันเป็นจังไดครับดอกนี้มันเป็นจังได มางามๆเนี่ยราดอกนี้ก็จัดมาอีก49เนาะครับเนาะโอ้โห สามเหลี่ยมมาจ้ะ135ครับมันรู้จักทำจริงๆครับผมมาดอกนี่รางวัลก้อนโตจัดไปจ้ะ694เนาะครับเนาะ สู้ต่อกันยาวๆกันเลยจ้ามาจะขอขยับเวท40กันน้อยจ้า มาดิขอเน้นๆดอกใหญ่ๆนะแม่ ดอกใหญ่ๆนะแม่โอ้โห โอ้โหมาดิได้ลุ้นว่ะได้ลุ้นว่ะโอ้โหฉากไปฉากมาอีกแล้วเราวันนี้ ฉากดีจริงๆครับฉากดี ไหลยาวว่ะไหลยาวว่ะ จะฉากดีหรือว่าจะยังไง มันไหลแล้วโอ้โหมาดิยังไงดอกนี้ได้ลุ้นครับ10อะไรไปจ้า18ฝามีตาตามาดิลูกตา สามเหลี่ยมมาครับเฮ้ยดูดีๆที่ดอกนี้นะจ๊ะทุกคนเด้อดีๆที่ดอกนี้ครับ784ครับผมไม่ธรรมดาครับ10มาดิ ยังไงได้ฟรีลุ้นฟรีเกมด้วยได้ลุ้น10ไหลยาวๆดิโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยเงียบจ่อยจ้ะ เสกผิดที่ผิดทางจริงครับได้มา840กับพอได้โลกได้เหลี่ยมกันอยู่เนาะ เอาพอฟรีเกมครับลืมดูดิทุกคนเข้ายังไงวะ เราสายตาพลาดไปทางไหนวะทุกคนมา ในเมื่อมันเข้าแล้วเราก็ต้องจัดให้ครับผมมาขอไปที่หมุน10ครั้งคูณ5ครับผมมา ต่อกันไปเงาๆกันครับผมดอกแรกกระจาดมากันก่อนเลยจ้าคิวครับไม่ได้ครับ ดอกนี้10ไหลเงาๆกันจากเคมาแบบนี้ก็ไหลไปต่อกันเลย พอได้ยกได้เหลี่ยมกันอยู่ครับมาไปต่อกันยาวๆครับมันจะเป็นจังใดครับมันต้องเป็นของเราบ้างแหละครับผมมันต้องเป็นของเราบ้าง จัดมาดิจ้านิดๆหน่อยๆครับค่อยๆทยอยเก็บทยอยเอาครับ เฮ้ยเงียบใจปัญหอยในรู้เลย ไปกันเลยจะแบบนี้วันจังไหนดอกนี่โอ้โหเงียบใจครับเงียบมิสซีรีกันเลยครับผม มันเป็นจังไหนโอ้โหยิงแต่เงียบไปหน้ากันเลยโอ้โหเอาอีกแล้วเราครับผมมา แตกน้อยเดียวครับผมน้อยเดียวจริงๆครับผมมา200ครับผมโอ้โห น้อยเดียวจริงๆครับผมมาขอขยับไปที่เบ็ด50แล้วกันนะจ๊ะเอาไว้เบ็ดลอยกันเลยจ้ะเบ็ดลอยไปเลยจ้าเรามันโหดๆครับ เรามันสายแฟร์ๆครับผมแบบนี้โอ้โหฉากไปฉากมาครับดอกนี้ว่ายังไงครับงูพิษไม่มีครับผมมา งูไม่มีพิษครับแบบนี้ทำร้ายใครไม่ได้ครับ โอ้โห มาครับเบ็ดลอยเบ็ดลอยมา ขอเน้นๆละกันนะจ๊ะดอกนี้เบ็ดลอยเบ็ดลอยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเบ็ดลอยมันต้องจัดไปเลยจ้า10ครั้งยาวๆครับผมมา อยู่ตรงกลางครับเราอยู่ตรงกลางดีที่สุดเนาะทุกคนเนาะ มาจ้ามาจ้าได้ลุ้นต่อจ้ามาดีครับเบ็ดร้อยนะจ้าทุกคน มาดูครับเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่วันนี้ ว่าจากไหนเบ็ดร้อยบ่แตกเลยว่า มันบ่แตกเลยว่าวายมาแบบนี้ก็ได้315ครับเอาต่อกันไปยาวๆเลยจ้าตอนนี้อยู่ที่คูณ8เนาะครับเนาะโบกนี่480ครับไม่ธรรมดาว่าเอาเรื่องเอาเรื่อง เอาเรื่องเอาราวมากแล้วครับตอนนี้เรา โอเคจัดมา90ครับพอได้ต่อชะตาชีวิตยังไงดูที่ดอกนี้ไหลลงมาก็โอ้โห ผิดช่องไปที่เป็นทางจริง ไอ้สามดอกยาวๆกันเลยจ้ะ ดอกนี้จัดมากันก่อนเลย โอ้โห บ่ธรรมดา จัดมาดิครับผม ดอกนี้ได้มา 880 ครับ มา ยังไงต่อไหม จะได้ต่อไหม โอ้โห น่าเสียดายอีกแล้วเราครับ ได้มา 880 มาดูที่ดอกสุดท้ายว่ายังไง เงียบจ้อยครับผม มาเป็นรางวัลรองประมาณ 1,180 เนาะครับเนาะ โอเคครับ ก็พอได้ยกได้เหลี่ยมกันอยู่ครับเนาะ กำไรไม่มากไม่น้อยครับ แต่ก็แตกหลักพันอยู่ทุกคน วันนี้ทุนมาน้อยๆครับ ทุนมาหลักร้อยเนาะครับเนาะ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่ 3,400 ละกันเนาะครับเนาะ แตกบ่หนักครับผม วันนี้ก็พอได้ยกได้เหลี่ยมกันอยู่จ้า โอเคครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยละกันนะจ๊ะ ไปก่อนละกันนะครับ ขอบคุณครับ